ฮัลโหล
อะไรครับบังวา
มีอะไรจะถามหนึ่งข้อ
ว่า
ในวงการ Free Fire ใครตึงที่สุดขอคำเดียว
บังวา
โอเคขอบใจมาก <laughs>
ไม่ใช่บังวา
อะไร
ผมโน้ตหนึ่ง
ให้พูดอีกทีหนึ่ง
ผมเอง
มีคำถามมีข้อหนึ่งจะมาถาม
อ่า
ถ้าได้1 ล้านเพชรจะไปทำอะไร
เอาไปอัพ AK
แค่เนี้ย
แล้วก็อัพ MP แล้วก็อัพแค่นี้เนี่ยแล้วก็อัพ
ฝันไม่เถอะ ไม่มีทางได้หรอกฝันไปเถอะไม่มีทางได้หรอก
Oh my God! Oh my God!
<laughs> โคตรเกลียดอะโคตรเกลียดอะ ผมมีอะไรจะถาม
อะไรแก
1-1กับผมเปล่า 1-1เปล่า
หนึ่งผมดีกว่า ฮะ
มีบัตรเปล่า
ไม่มีมึงวาสร้างดีผมสร้างหลายรอบแล้วผมสร้างหลายรอบแล้ว
มี อ่ะ เฮ้ยเบาๆหน่อยด้วยเลยมีบัตรจะ1-1ปะล่ะ
โอ้ก็สร้างดี
ได้เดี๋ยวเชิญไป มันเกินไปอ่ะแบบ ไม่ให้เกียรติแบบ no 1 no 2 no 1 no 2 no ตึงเลยเลย ไอ้บักคำน้อย เฮ้ยเฮ้ยมันเล่นปืนอะไรอ่ะเฮ้ยเกินมาละเกินมาละ มันเล่นปืนพก เฮ้ย เฮ้ยเมาหลอน เกมสองมา ไอเด็กนี่มันท้าไอมันท้าอำนาจมืด ผมตึงด้วยช่วงเนี้ยผมตึงด้วยช่วงเนี้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาเล่นปืนอะไรอ่ะมาเล่นยูซี่อ่ะเฮ้ยโกง เกินไปฮัลโหล เฮ้ยเขาหัว เฮ้ยมันอัดตัว เฮ้ยมันจะอะไรอ่ะมันเล่นปืนอะไรของมันน่ะเกินไปเขาเล่นปืนแบบดีทรงดีเซิร์ตอะไรเงี้ยมาเล่นปืนกงปืนกลนะฮัลโหล โอ้ไม่ให้เกียรติกันเลย เล่น UMP ยอดสุดยอดเลยสุดยอดจริงๆเฮ้ย หมาเปล่าอ่ะ เฮ้ย นี่มันบังวาล่าอวตารนี่หว่า เฮ้ย ตายแล้วเหรอ งงนะ มันเล่นแต่แบบเนี้ย เนี่ยแม่งมันยิงอัดตัวเก่งอะพวกเนี้ย ดูมันอัดดูมันอัดดูมันอัด รอก่อน <coughs> ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนะครับ ก็แบบตึงอะไอเด็กนี่มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ แค่นี้แหละ เอามันชงนำตึงยิงหงยิงหัว โอ้ สุดท้ายหัวแตก แม่งตึงว่ะไอเด็กคนนี้มันเอาตึงว่ะ มันมาเชิงตึงว่ะเกมเนี้ย มันก็ไม่ได้เก่งอะไรอ่ะ เอาจริงๆนะเว้ย โคตรไก่อ่ะ แล้วมาท้าผมเจอแบบไม่ให้เกียรติด้วยอ่ะ โอ้โห อ่อนเกิน ทุกคนครับก็ฝากไป report ไอเด็กคนนี้ด้วยนะครับ ที่มันแบบท้าผมเจอ1-1อะไรเงี้ยนะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ ฮัลโหล
ว่า
อะไรนะครับน้อง
อะไรของผมแบบสี่สี่มาวะ
อะไรนะน้อง อะไรนะไก่
อะไร อะอะไรอะอะไรอะ
เหมือนไก่เลย
มึงว่าเหมือนไก่เลยยิงโดนใครยิงหัวเลยอยู่วะ
อะไรอ่ะ มันเล่นกับบอทเลยว่ะ
ก็ทีครับ
เหมือนบอทเลย
น่าจริงอย่าเล่นโนคง
เหมือนบอท
ไอ้บุ๋เล่นโนคงหน่อยครับเอาเลย
<laughs> ไปดิกา